ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะในรายการทำนายทายทักนะคะคุณอยู่กับอาจารย์กุ้งยิปซียูเรเนียนยังมีเวลาที่จะโทรกันเข้ามานะคะก็สายต่อมาเลยคุณกุ้งนะจากนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะว่าอย่างไร
อ่า จะถามอาจารย์ว่าอ่าจะสามภายในเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยค่ะ จะสามารถ อ่าหมุนเงินทันไหมคะ
ภายในสองเดือนนี้ละกัน
ค่ะ
ไม่เดือนนี้ละเดือนหน้าโอเคมีไพ่อยู่สองกองคุณกุ้งหนึ่งหรือสองคะ
เอาสองค่ะ
สองนะคะอ่าดูซิว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการหมุนเงินเนี่ยนะมันมีโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างละกันนะคะ
ค่ะ
โอเคทำไมคิดว่าจะไม่ทันนะคะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะกลัวค่ะ
ทันทันค่ะเขาเรียกว่าเอ่อสิ่งที่คิดไว้เนี่ยมันคิดว่าอาจมันจะติดลบสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังผันและหมุนเงินไปได้ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้เพราะคุณได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องการผันเงินเข้ามาเข้าซ้ายออกขวาก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้
อืมค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังภายในหรือว่าให้ใครช่วยเหลือหรืออะไรยังไง
ค่ะ แล้วมันจะมีโอกาสได้จากโชคลาภไหมคะอาจจากการเสี่ยงเงี้ยค่ะ
มีโอกาสค่ะ
อ๋อค่ะ
เนาะมีโอกาสเกี่ยวเรื่องได้ไพ่เกี่ยวเรื่องการเสี่ยงมาถึงสองใบ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะแล้วถามเรื่องการหมุนเงินบอกได้เลยว่าสบาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคยินดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะอ่ะดูเรารอกันสักครู่นะคะท่านใดที่จะดูดวงกับอาจารย์กุ้งหลังรายการแล้วคุณจดเบอร์เอาไว้นะเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นหน้าจอนะคะถ้าในช่วงเวลานี้เนี่ยนะหลังรายการแล้วเนี่ยโทรมาอาจารย์ยังไม่รับก็กรุณาโทรไปหนึ่งหรือสองชั่วโมงข้างหลังนะหรือจดเบอร์ไว้แล้วสะดวกเมื่อไหร่ก็โทรก็ได้เดี๋ยวจะมีเบอร์ที่ขึ้นท้ายท้ายรายการนะคะเบอร์ส่วนตัวนะก็จะมีค่าดูดวงสามร้อยบาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอื่นๆแอบแฝงแล้วนะคะอ่ะสายต่อมาคุณส้มจากนครสวรรค์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณส้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าว่าอย่างไร
อยากทราบว่าเรื่องการงานค่ะ
จ้าทำอะไรอยู่
ค่ะต้องการอยากรู้เรื่องการงานค่ะทำงานอะไรจะดีค่ะ
อ้าวแล้วทุกวันนี้ไม่ได้ทำเหรอ
ก็ทำอยู่ค่ะ คือว่าทำธุรกิจแบบว่ารับจ้างเขาค่ะ
จ้ะก็คือถามว่าทำอาชีพเนี้ย
ก็คือทำแบบว่ารับรับงานมาทำที่บ้านนะคะ
จ้ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณส้มคุณยิ่งถามอาจารย์ยิ่งงงกับคำถามคุณมากคือยังไงคุณ
คือว่าไม่ไม่ไม่ได้ยินโทรศัพท์เลย <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่คือไม่ได้ยินเลยใช่ไหมอ่ะอย่างนี้นะคุณส้มคุณส้มคะ อ้าวสัญญาณหลุดยังอยู่ไหมคะยังอยู่นะคุณส้มคะ
ค่ะดูอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณส้มปะคะ
ค่ะ
โอเคอ่าได้ยินแล้วนะ
ค่ะ
โอเคยังไงอ่ะมาขออีกรอบหนึ่ง
คือว่ารับงานมาทำที่บ้านค่ะช่วงนี้อยากทราบว่าคือว่างานไม่ค่อยมีให้ทำอะค่ะทำอะไรจะดีคะ
อืม คือจะไปหางานใหม่ดีหรือว่ารอ
ค่ะคือว่าอยากจะหางานใหม่คือทำอะไรถึงจะดีอะค่ะ
โอเคคุณส้มเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดเมษาค่ะ
สิบแปดเมษายนอ่ะทุกวันนี้รับงานมาทำที่บ้านที่ทำอะไร
คือเย็บรองเท้าค่ะ
เย็บรองเท้าอ่ะโอเคคุณส้มมีไพ่อยู่สองกองหนึ่งกับสอง
อะไรนะคะ
หนึ่งกับสองจ้า
เอาหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคะเอางานเย็บรองเท้าของเราก่อนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันเป็นยังไงเนาะในช่วงนี้นะคะมันถึงเงียบๆแล้วก็งานใหม่ถ้าจะทำงานใหม่งานแบบไหนถึงจะดีและถูกโฉลกกับตัวเรานะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเค งานเย็บรองเท้า ก็ไม่แฮปปี้อะค่ะ มันเหมือนว่าใจก็ไม่อยากทำแล้วด้วย นะนะเออไม่อยากทำละอ่ะงานใหม่จะทำอะไรดี
ใช่
งานใหม่ถ้าจะทำเนี่ยนะคะก็
อืม
อยากจะเออเขาเรียกว่าทำอะไรของตัวเองป่ะหรือว่าจะไปเป็นลูกจ้างเขา
ใช่ค่ะอยากทำกิจการตัวเอง ทำอะไรจะ
ทำได้นะคะถ้าทำอะไรเอ่อถ้าจะเปิดร้านหรือทำอะไรเป็นของของตัวเราเองทำได้
นะคะอย่างเช่นขายของอะไรอย่างเงี้ยตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายได้ขายได้แต่ว่าเน้นกลางคืนนิดนึง
เน้นกลางคืน
เช่นถ้าจะขายอ่า เขาเรียกอะไรนะขายอาหารก็ขายช่วงเย็น ไม่ไม่ใช่ขายช่วงเช้าอ่ะแต่สมมติตลาดนัดเนี่ยจะมีเช้ากับเย็นถูกปะ
อ๋อ ถูกค่ะ
เออให้คุณขายตอนกลางคืนขายตอนเย็น
อ๋อขายตอนเย็น
เย็นไปถึงค่ำอันนี้จะดี นะคะ
เอาแล้วอย่างเราอะคือว่า แล้วงานที่ทำนี่อยู่ดีไหมคะมันดีไหม
ถ้าถาม
มันไม่ดี
ถามนะณตอนนี้งานจะไม่มีเข้ามาอีกระยะหนึ่งเลย
โอ้
เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เออแล้วมันจะติดลบ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะเลิกไปก็ได้ก็คือถ้าตอนนี้มันไม่มีงานเราก็ไปหันไปทำอย่างอื่นไปก่อนพอมีงานแล้วเราค่อยจับสองไม้สองมือจะดีกว่า
อ๋อ ใช่ ค่ะ อ๋อ
เพราะดวงอาจารย์ดูแล้วเนี่ยคุณต้องทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันอันไหนอันไหนมันลดลงเราก็ไปทำอีกอันนึง คือมันต้องทำสองอย่างควบคู่กันนะคะถึงจะดี
อืม อย่างเราขายตะแบบว่าขายสินค้าประเภทที่ไม่ใช่ของกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เสื้อผ้าผู้หญิงหรือกิฟต์ช็อปผู้หญิงหรืออะไรพวกนี้ได้
อ๋อ
อืมแล้วคิดอยากจะขายอะไรอ่ะ
คือ คือว่าไปขายด้วยกันขายกาแฟเนี่ยจะถูกโฉลกกันไหมคะ
ขายได้ค่ะขายน้ำขายได้ ขายได้น้ำปั่น
ไม่ขายไปขายกาแฟด้วยกันเนี่ยจะถูกโฉลกไหมคะ
ทำได้ของเหลวทำได้ค่ะ
อ๋อ ทำได้
เออ แล้วกาแฟเขาขายกลางคืนเหรอคุณ
อะไรนะคะ
กาแฟเขาขายกันกลางคืนเหรอ
ไม่ใช่ไปขายกับแฟนนะมีแฟนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะถูกโฉลกกันไหม
กับแฟน อ๋อ ก็ถ้าจะขายกับแฟนตัวเราต้องเป็นผู้นำอะค่ะ ให้แฟนเป็นผู้นำไม่ได้
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
อ๋อเข้าใจ
เออจะทำอะไรเราต้องออกหน้าออกตาด้วยตัวเอง จะชง จะขายอะไรก็แล้วแต่ต้องทำด้วยตัวเอง แฟนเนี่ยอยู่ใกล้ๆได้ ไม่ค่อยเป็นเพื่อนน่ะได้ เข้าใจความหมายไหม อ่ะ โอเค สายหลุดนะคะ อ่ะ โอเค เพราะอาจารย์ดูแล้วเนี่ย ถ้างานใหม่คุณทำเนี่ยนะ คุณก็ต้องเป็นคนที่จะลงมือทำเองทุกอย่างด้วยตัวเองอะ แฟนก็ขับรถให้ พาไปนู่นไปนี่ เท่านั้นเองนะ เป็นผู้นำในครอบครัวนะจ๊ะ อ่ะ สายต่อมาคุณติ๋ม สมุทรปราการ สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีอาจารย์ไม่ได้เจอตั้งเป็นปี
เป็นปีเลยเหรอ
<laughs> จ้ะแล้วก็
จ้ะ ว่าไงจ๊ะ
เออตอนนี้ครอบครัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากให้อาจารย์ช่วยดูให้หน่อย
ไม่ดีหมายถึงยังไงอะพี่
เออมันมือที่สามเข้ามาก่อกวนบ่อยถ้าพูดกันตรงๆอ่ะจะให้ดูว่าระยะนี้เป็นไงมั่งละฮะ
อ่า จะเป็นยังไงแล้วกันนะพี่นะ
จ้ะ
โอเค หนึ่งกับสองพี่ติ๋ม
เอาสองดีฝ่าเรียกคู่
สองเลขคู่ <laughs> จะได้เราจะได้เป็นคู่กันใช่ไหม
อ่า
โอเค ทำไมอ่ะ มือที่สามเข้ามาแล้วเขาก็กลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ก็กลับมาก็มางงแงงงงแงงงงแงง
อืม บอกได้เลยยังไม่เลิก แล้วก็
ไม่เลิกกับ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่เลิกกับทางนู้น และเขาก็ไม่เลิกกับพี่ แต่ให้ทน พี่ติ๋ม
จ๋า
ทนได้ทนนะคะ เพราะว่าดวงพี่ไม่มีดวงเลิกกับเขา แต่ตัวเขาอ่ะจับปลาสองมือ เข้าใจว่าพี่
เหรอ เข้าใจค่ะเข้าใจ
เออสุดท้ายก็กลับมาตายรังค่ะ
กลับมาตายรัง
กลับมาตายรังเพียงแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องทนน่ะ หนึ่งอารมณ์ สองคำพูด เวลาเขากลับมาเราก็อยู่กันคนละมุมคนละงี้ดีกว่าค่ะ นะ
อืมจ้ะ
โอ้ แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาตายรังจริงๆค่ะพี่
อาอาอาจารย์กุ้งขาแล้วเออเอ่อบุคคลที่สามนี่เขาจะแพ้ภัยตัวเองไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เราทำนิ่งทำเฉยเสีย
โอ้
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพียงแต่ตอนนี้มันใหม่ มันกำลังหอมหวานอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เลยดูดีไปหมด เราก็เป็นเหมือนนะคะ ทำอะไรก็ไม่ถูกจริตเขาไปซะหมดละค่ะ เพราะฉะนั้นนิ่งไว้ดีที่สุดนะคะพี่
ในระยะนี้ใช่ไหมคะ
จ้า อ่ะ
จ้ะ
โอเคนะคะ พี่ติ๋มโชคดี
ค่ะค่ะ
ขอให้สามีกลับบ้านไวๆค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ มีสายอีกไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวจดเบอร์กันไว้นะคะ ท่านใดที่จะดูดวงกับอาจารย์กุ้งหลังรายการนะคะ ก็ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ห้า หก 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 หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ห้า หก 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 หนึ่ง ก็โทรเข้ามาเพื่อจะนัดเวลาดูดวงกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็อยากจะรู้อะไรนะเขาเรียกว่าดูว่าในช่วงนี้จังหวะในช่วงปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรลงทุนได้ไหมนะและคำถามที่อยากจะรู้คำถามเฉพาะเจาะจงเช่นเรื่องคู่เรื่องอะไรพวกนี้อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะอยากรู้อะไรเนี่ยในการดูดวงส่วนตัวอาจารย์ตอบให้คุณได้หมดนะคะก็ค่าดูดวงสามร้อยบาทเท่านั้นนะโอนเงินนะคะผ่านทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก สาม สอง นะคะ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก สาม สอง ชื่อเบญจวรรณอ่อนสำอางสาขาเดอะมอลล์บางแคนะคะคนไหนสะดวกที่จะดูตอนเช้า ก็นัดเวลาเช้านะส่วนคนไหนสะดวกที่จะดูตอนเย็นก็นัดตอนเย็น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ความว่างหรือว่าเวลาที่เราจะดูดวงเนี่ยมันมันมันไม่ตรงกันเสมอไปนะคะก็โทรมาแจ้งกันก่อนได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าจะโทรในช่วงอย่างแม่บ้านนะจะโทรในช่วงสามีอยู่มันก็ดูไม่ดีใช่ไหมต้องแอบแบบว่าอาจารย์คะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ผัวหนูอย่างงู้นอย่างนี้เงี้ยมันก็ไม่สะดวกอาจจะรอสามีกลับไปก่อนไปทำงานนู่นนี่นั่นก่อนนะแล้วก็โทรกันเข้ามาได้จะได้เมาส์กันได้สะดวกสะดวกนิดหนึ่งนะคะก็ฝากเอาไว้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ห้า หก หก หนึ่ง นะคะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามา พักนะเขาเรียกว่าจะมางาน ที่เมืองทองธานีจะเป็นงานโอท็อปนะคะหรือว่าขายสินค้าเนี่ยแล้วต้องการหาที่พักที่เมืองทองธานีคุณสามารถที่จะโทรมาจองห้องพักได้นะที่เบอร์นี้เลยนะคะก็มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะห้องแอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์พร้อมนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะเดินไปที่เมืองทองธานีได้ถ้ามาที่กรุงเทพอ่าถ้ามาที่ที่แถวนั้นนะคะแล้วอ่าเขาเรียกว่าต้องการหาที่พักก็โทรมา เพื่อที่จะอ่าโทรมาจองโทรมาแจ้งนะแล้วบอกว่า ชมรายการทำนายทายทักก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะหลายคืนหลายห้องมียิ่งมีส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะคะฝากเอาไว้จดเบอร์ไว้คิดอะไรไม่ออกโทรหาอาจารย์กุ้ง ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ห้า หก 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 หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ห้า หก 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 หนึ่ง นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะแล้วก็ต้องกราบนะคะสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกับท่านผู้ชมด้วยนะสวัสดีปีใหม่ สงกรานต์นะแบบไทยๆนะคะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะในช่วงสงกรานต์นี้นะคะถึงแม้ว่าจะย้อนหลังไปบ้างนะแต่ให้อภัยด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันได้ใหม่ในวันพฤหัสครั้งหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ สั่น